สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง วิวกกอกนะครับ วันนี้ก็ มาทำธุระ เราก็จะมาขึ้นมะขาม โดยที่เรานำสองผู้เชี่ยวชาญนะครับมานะครับนี่แอดวิวกับหลานชายนะครับนี่ มาขึ้นมะขามแล้วก็มาเที่ยวด้วยกับเด็กๆอีกสองตัว
เอเตอร์ ทำไมต้องเหยียบไว้
เดี๋ยวมันจะพลิก เมื่อกี้แบกบันไดเกือบ เกือบจิต เกือบตุยเกือบตุย
แบกบันไดจ้า อื
นี่นี่ดูมะขาม
ม
เด้บันไดบันไดก็ทับโค้งเหรอ
เรียว
<laughs>
ไอเตง ไอเตงมาสั่นสั่นได้แค่ถึง
เราจะคาดเอาแบบนี้นะ
อืม
วันนี้ท้องฟ้า
บรรยากาศดี
อืม
อือฮึ คณะแบบนี้
สวยมากอืม
ไอเตงในเคงได้ท้องได้กระอย่างน้อยนึงแล้วได้ถือชูไม่ได้ได้ไปเลย
<laughs>
เป็นไงติ้ง เอานี่ให้กูตัดเอาอยู่ป่ะ
เดี๋ยวเราจะ รีบไปเก็บมะขามกันก่อนนะฮะ
อ่ะตอนนี้ก็ขึ้นมะขามเสร็จแล้วนะครับ คุณแม่ก็กำลังเก็บผลผลิต เป็นกระเทียมไทยนะครับ
นี่
หอม กีบเล็กแต่หอมนะครับ
กีบเล็กแต่หอมเพราะว่าเป็นกระเทียมไทยหอมมากเลยนะ
อือฮึ
ใช้ได้นานด้วย
อือ
อันนี้ก็คือเป็นกระเทียมที่
นี่นี่นี่
คุณแม่ได้ปลูก ไว้เก็บแล้วก็ขาย
อือฮึ
ก็คืออันนี้ยังยังยังไม่เสร็จสมบูรณ์ อันนี้อยู่ขั้นตอนการเก็บ
อ่าฮะ
เก็บแล้วถ้าจะทำเป็นมัด แล้วก็
อ่า
พอเป็นมัดเราจะเห็นแบบแห้งๆอ่ะแห้งๆที่เขาขายตาม
อ่า
ท้องตลาดตามรถอะไรแบบเนี้ย อืม แต่อันนั้นมันเป็น กระเทียมจีนใช่ไหมที่หัวใหญ่ๆอ่ะเออ
ใช่
แต่นี่คือมันเป็นกระเทียมไทยเนาะ ก็ค่อนข้างจะ
กีบเล็กแต่ว่ามันจะหอมกว่าเยอะ
อืมใช่
อืม ใส่แบบพวกผัดกะเพราเนี่ยใส่แบบเนี้ยอร่อย
อืม ก็เห็นหอบนี้ไม่ใช่นะคะเหนื่อย <laughs> ไปค่ะเรานี่คำโตย มาดูนี่ อันนี้เอาเอาไปฝากแฟนคำโตยนะ
มันคือ
มันคือกระรำอุ้ย
อื ม โตมากเลือกเลยเลือกเลย
หัวนี่นี่
นี่นี่
หัวนี่คือสวยแท้เธอเธอเพิ่งดู อุ้ยนี่คือกระหล่ำที่ตอนนั้นที่เรามารีวิวคือตอนที่ยังเล็กๆอยู่ยังไม่ห่อ
อือฮึ อืม
นี่คือห่อแล้ว
มีมีดไหมนะ
ดูตอนห่ออืม
มีแต่เสียม
ไม่มี
เสียมซับอะไรป่ะ
<laughs> ไม่มีมีดไม่มีละถอนมาเลยไหมหมุน
อืม ลองลอง
แต่เอาหัวนั่นเหรอ
หัวใดก็ได้
อืมอีแม่ว่าเอามีดปาดแล้วเราเก็บถั่วรอก็ได้
เลือกเอา อืม
ตัวเจ้าแม่ทั่วนะตัวเอง
วัว
ถั่ว
ต้องมี
ถั่วลิสง
นี่
ถั่วฝักยาวนะฮะ
ตัวดูดิใช่ถั่วฝักยาว
นะวิววิว นะมาเอามีดอยู่นี่นะ
นี่
เอา
อันนี้
ต่อย
มันยังได้น้ำ
ดูให้เตอนะ
อืม
ถ้าเอาโลดตึ้งๆมัน
อืม
น้อยลายก็มีได้น้ำดิ
เหมือน
กรอบกรอบ
อืม มันจะกรอบจะอันเล็กอะ นี่
ถั่วฟักยาว
ถั่วฝักยาวอันนี้เก็บได้ไหม
ได้ เนี่ย
ได้เหรอ อันนี้ใช่ไหมได้อะ
อืมอืมอืม
เลาะไปเลยเลยบ่เบิ่งมามาตึ้งมันตึ้งจะเอา
<laughs> นี่ อันนี้จะแบบพอดีทานเลยนะ นี่อันนี้พอดีทาน นี่มาดูว่า อืมอ่ะพอละกำหนึ่ง
อืม
อืม
นี่
นี่
เอาไปร่วมกัน
เราได้คนละกำ นี่
อ๋อ
เราได้คนละกำสองพี่น้องเราเดี๋ยวเราจะเอา
อันนี้
อันนี้
คนละหัว
คนละหัว
เลือกกันเลย
เดี๋ยวเราเลือกก่อนอะไรจิ้มตาโอ้ เอา
ไปตัดกระหล่ำ
มาเราจะมาตัดกระหล่ำกัน เอาหัวนี้ใช่ไหมเต๋อ
อ๋ออ๋อ
ตัดอะไรวันนี้
เป็นมาเนาะ
เห็นมั้ยเนาะ
แจกเข้าไปเลย นี่
อุ้ย
ได้ยัง
เสียงกรอบมากดูดิ
อ๋อ
โอ้โห อุ้ย
อ๋อ
ตายแล้ว
พี่ดอกพี่ดอก
ดูส
พี่ดิอก ไข่มันงามๆเนี่ยโอ้ย ปาด หัวใหญ่ เออโอเค
เฮ้ย
อืม
อุ้ยนี่เปลือกมันนะคุณแม่จะเอาไปให้ไก่คือ
สับสับสับ
มันได้ประโยชน์มากเลยนะ
อืม
ดูดิ เกือบเท่าหน้า ปลูกเองปลอดสารพิษมีรอยแมลงกัดด้วยนะ
อืม
เอาไว้ไหมรอยแมลงกัดเนี่ยเอาไว้ก่อนเนาะ
เอาไว้เอาไว้อืม บ่มีมือถือเหรอ
เอาอันไหนอีก คำโตยคำโตยชี้เลยคำโตยอยากได้หัวไหน
ว่าอะไร
เลือกเลือกเลือก ให้คำโตยเลือกนะ
คนนี้
หัวนี้เหรอ
อ๋อ
เอาหัวนี้ใช่ไหม
จัดเลย
อัดเลย
หัวนี้
เห็นอยู่บ่ ดูอยู่บ่
เราจะแทงมันเข้าไป ตรงนี้
ฟังเสียงอือหือกรอบมากเลย
อื ม นี่
โอ้โหใหญ่มาก
ปอ นี่มันคือดอก นี่ของคำโตย
เอาอันใดก็ได้
อันใดก็ได้ เอาเดี๋ยวเสียหาให้อีกอันนึงหัวนึงเดี๋ยวมาเดี๋ยวเราจะมาเขย่ากันโต้ยเราจะมาเขย่ากัน
เออมีสลับเลย ขยาวซะ
บอกไม่จริงปะ ลองดู
มาต่อ
ลองดู
Oh my god.
ฮอตบติงคิง พี่น้องเอ้ยกกบกอกไง
อันนี้นะคะตอนนี้เราอยู่ที่ต้นมะกอกใหญ่นะคะโอ้ใหญ่มากเลยนะดูดิ นี่ สองคนโอบ นี่
เอานี่
ดูดูเห็นผล
ใส่ตำกุ้งใส่ตำมะละกอ
เห็นเห็นผลไหมเห็นผลไหมเต็มเลยดูดิ
อร่อยมาก อ่า เห็นเห็น เก็บเลยเก็บเลย
อ๋อ
เออตกยาก
และตอนนี้เราก็เก็บได้แล้วค่ะนี่คนละกอบคนละกำโอ้ปอปอก็อยากเข้าด้วย มะกอกทุกคนโอเคเอาใส่ตะกร้าเลย วันนี้ก็มาตามหาขุมทรัพย์นะคะที่สวนยาง
ได้ไปแล้ว
ขุมทรัพย์ที่สวนยาง
อาหารชั้นสูง
อาหารชั้นสูง โอ้ ไปแล้วนะลงมือแล้ว
เดี๋ยวไว้ครับ
อันนี้ต้องใช้ไม้ยาวหน่อยนะคะ มันสูงมาก
เออ
นี่นะคะ
เอาไปดูนะครับ
ว้าว
ตามเยื่อ
ใช้แบต
อ๋อ
นี่ แย่ไข่มดแดงกลางคืนนะคะ
ก็มีนักฝันเลย
ไป วิว ไปยังมึง
นี่คือไข่มดแดงเราเราต้องอ่าเขาเรียกว่าส่องไฟฉายนะคะเพราะว่ามันมืดแล้วเดี๋ยวเราจะเอาแม่มดแดงออกก่อนนะคะ
มาครับตอนนี้ก็ มาถึงบ้านแล้วนะครับเรามาดูผลงาน
เต็มถุงเลย
ห้างห้างแรก
อ๋อ
ห้องแรก
สองห้างสามสองสามห้างแรก
อืมพี่ ไม่เป่ง
เอาไปคู่กินนะจ๊ะบาวิว
อ๋อไข่มันไหม คักคัก วันนี้เนาะอ่าจะเป็นงานบุญประจำปีของบ้านกุนบุญนะคะก็คืออ่าบ้านหมู่บ้านที่หลานชายอยู่ที่เห็นประจำนะคะคำโตย เอาลองดู เดี๋ยวตอนนี้แอตเตอร์จะมาโชว์ฝีมือนะคะจะได้ไหมนะคะ จะได้หรือจะเฮลนะคะ เอฟ ซี โอ้ได้สามซองมาเดี๋ยวสิลอง
ไปเลย
ได้ปะ
เฮ้ย แม่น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 มากแม่นมาก
เพื่อจะได้กินฮอนจนฟันผุเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาให้ได้เฮ้ยโอ้ย เฮ้ย เอาฟาว ลองดู เฮ้ย โอ้ยอีกลูกเดียว หลานชายขอลองบ้างนะคะขอลองบ้าง เฮ้ย โอ้ย โอ้ นี่นี่นี่คอนแมนนี่นี่คอนแมน อันนี้ หลานหลานหลาน เฮ้ย
แน่นอนขนาดนั้น
อุ้ย โอ้โห โอ้โห โอ้เรียบร้อยแล้วทุกคนว้ายว้ายว้ายได้แล้ว โอ้ยได้แล้วได้แล้ว อันนี้เหรอ อุ้งอุ้งอุ้งเออ
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่รับชมและคอยเป็นกำลังใจให้หนูมาตลอดนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องวิวกกอกด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ